For the big jump, I'll be your last love, everlasting you and me.
เปลือกโลก หรือครัส
ส่วนนอกสุดคือส่วนที่เราอาศัยอยู่ ประกอบเป็นผิวโลกหนา สามสิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตร แบ่งย่อยออกได้เป็นเปลือกโลกส่วนทวีป และเปลือกโลกส่วนมหาสมุทร เนื้อโลกหรือแมนเทิลแบ่งได้เป็นสองส่วน คือส่วนบนและส่วนล่าง
Mm, that was what you told me.
I'm giving you up. I'm forgiving it all.
น้ำพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ของพื้นโลก หรือประมาณ สามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านตารางกิโลเมตร นอกจากนี้น้ำยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อสภาพอากาศของโลก
ส่วนที่เป็นพื้นดิน ประกอบด้วยส่วนของโลกและผิวโลกที่มีลักษณะเป็นของแข็งที่เรียกว่าเปลือกโลก ส่วนที่มีความหนามากที่สุดคือบริเวณเทือกเขา ภูเขา ที่ราบสูง หุบเหว จะมีความหนาระหว่าง ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร ดินประกอบด้วยแร่ธาตุที่เป็นของแข็ง อินทรียวัตถุ น้ำ และอากาศที่มีสัดส่วนแตกต่างกันออกไป การเกิดขึ้นของดินเป็นผลสืบเนื่องมาจากการกระทำร่วมกันของปัจจัยต่างๆ
บรรยากาศ เป็นชั้นของแก๊สที่ปกคลุมผิวโลก ซึ่งประกอบด้วย แก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คาร์บอนไดออกไซด์ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นก๊าซอาร์กอน แก๊สฮีเลียม มีเทน ไฮโดรเจน รวมถึงไอน้ำ บรรยากาศช่วยป้องกันรังสีที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตไม่ให้ผ่านเข้ามาถึงพื้นโลกได้ ส่วนที่เป็นสิ่งมีชีวิต ส่วนที่มีชีวิตทั้งหมดในโลกรวมถึงระบบนิเวศ มีขึ้นเมื่อประมาณ สามพัน ล้านปีมาแล้ว เริ่มมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ทุกส่วนของโลก
My love to your new to your love.